ของเจ้าเลยนี่ เจ้าจังสิขึ้นบ่ได้ก่อนก็ได้
ยังหล่อๆพวกคนบ้านสิไปเองหรือคือดอกกันที
นั่นติ
โอ้ยในทางมันแล่นที่ใส่บ่ถือว่ะ
ใส่บ่เป็น
บ่มีฝีมือเนาะพวกนี้
ทางเขาใส่
กูเบิ่งนะ
อืม การลงส่ง
อืมกำลังส่ง
มื้อนี้เพิ่นเอาใส่ตะข่ายไว้แผ่นเดียวครับแล้วก็ใส่ไว้ห่างๆวัดใจเลย ให้แล่นออกมาเลย
วัดดวงกัน วัดดวงกันก่อน
<laughs> เออแล้วแล้วแต่สิไปเลยเด้อครับนี่เปิดไว้กว้างๆเลย <laughs> ให้แต่ออกมาครับบ่มีปัญหานะครับเด้อมันมันแป้นแล้วล่ะ แต่สิกั้นหม่องแค่ว่าหม่องที่มันได้ไล่ยากๆไปก่อนนี่คือโซนฝั่งนี้ นอกนั้นกะเห็นบ่ นอกนั้นก็เป็นทุ่งนาเบิดเลยครับ ขนาดสิแล่นทันอยู่นะครับ
แล้วแต่แล้วแล้วมันแล้วแต่
<laughs> เออ
แต่กับผู้อื่นอาจสิทันแต่พระยายจ้านบ่แน่
โอ้
อาจสิบ่ทัน อาจสิเรียนหลังก็พยายจิต เออลงไป
แห้งบ่เป็นแต่เต็มบ่
แห้งพี่ยังบ่แห้ง
อ๋อ โอเคครับมีแห้งมัน
แม่กับแม่เอาตัดบนงอๆออกมันแห้งอยู่นี่
มีเข่าแล้วครับ
มันพับเด้
ตัดสาย
พี่น้องแนมออกบ่ครับว่า หูหนูอยู่ไสแน่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ ตั้งแต่ก่อนมันก็เป็นขวยหนูแล้วครับ นี่แต่ก่อนมันก็เป็นขวยหนู แต่ปรากฏว่าถูกไฟเผามันก็เลยแนมบ่ออกเห็นบ่
แห้งปะนี่ตัว
มันทั่วเลยเด้ครับตั้งแต่กรอกหนูมากอะ ไม้นี่ก็เป็นไม้อันดับต้นๆเลยเด้ครับอัน
เอาเอาไปพ่อใหญ่เอาไป
จำนวนขวยที่ใหญ่อัน ขั้วใหญ่ นั่นแหละครับ
เอาเต็มหูหนึ่งแล้ว
แต่สิได้หนูหลายหนูน้อยบ่ฮู้
อยู่อย่าง
โอ้กับปลาดอกที่โอ้ย
นั่นน่ะแป๊บนึงในหม่องกระบูลูกยาเหยียบอยู่
เต็มมาแล้วโอ้
เก็บออกมาแล้ว
ยตัวใหญ่พุ่นเนาะ
ฮะฮะฮะ อีเคฟ
บ่แม่นตู้มัน
กูนี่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 มาแล้ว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 นี่นี่นี่
นั่นโผล่อยู่นั่น
นี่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 
อ่า
น่าแล้วสองเอาสองสองลูกอามสองลูกอามสองจ้า เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ ไปแล้ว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 ตัวนึงคุณไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ตัวนึง
เอา
โอ้โอ้โอ้ได้แล้ว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
นี่นี่ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ตัวหนึ่งลุกไปเข้าหูอยู่
ลูกอามลำแล้วทุนออกแล้ว ลุงยังลุงยังหมอบหมอบกันนี่ตัวนึงนี่ลุงออกนี่ นี่ลุงออกอีกตัวนึงครับพี่น้องครับโอ้มีตัวตัวยังไงครับพี่น้องครับบอลธรรมดาแล้ว อันนี้นี่มาแล้ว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  ตัวนึงบูน เอาเกือบบูดอ่อนรุดมันนี่
ให้เกิบ
เกือบบูดอ่อนแน่ๆเกือบรุดนั่น
เอาเกิบมาใน มาทิศ
ลุงอามลุงอามบอกเกือบบูดอ่อนแน่ เตะหนูมาเกือบบูดมันลอยไปน้ำ
ไปตัวทีบเลย
นี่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 คือครับพี่น้องเห็นมั้ยนี่นี่ดังหนูครับนี่นี่ดังหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวกินก้อนเดียว
ต้องต้องเดียว อ้า
ก็ล้อ
ปลามีตัวใหญ่
ตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้ยังอยู่
กุบกุบขายเฮ็ดอยู่หรอก
เออคุ้มค่าเฮ็ดอยู่ สมพ่อเพิ่นให้มาออกเนาะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันขึ้นอัน
มันออกกันว่าออกว่าว่าออกใกล้ดิว่าออกดิออกใกล้ออกใกล้
มันบ่ฮู้จักลงดอกมันเห็น
เออเออมันออกมาเลยมันออกมาเลย
จ้าเขาก็บอกว่า อยู่
ปลาครับพี่น้องครับมีแต่หนูตัวใหญ่นะครับบ่แม่นขั้วหน่อยครับ มีแต่หนูใหญ่มาอยู่ด้วยกันเลย นี่ครับพี่น้องครับในน้ำขาวๆด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวมันหายแลนออกเลยให้มันหายใจแลนออกโลด
อ่ามันแล้วมาเลย
หูนี่เว้ย ดินสนั่นอยู่เลยเห็นไหม
ครับอุ้ยออกแล้วออกแล้วลูกยาออกลูกยาออกลูกยาออกกัน พุ่นไปพุ่นนะครับพุ่นแล้ว
วินหูเลย
เห็นมาครับพี่น้องอุ้ยอ้นอยากเห็นหัวหนูครับ เห็นไหมล่ะอุ้ยเนี่ย นี่ครับเหมือนเหมือนสิมาหูนี่ครับนี่เห็นมาขาวๆนี่แหละ
ถอยไปแล้วถอยไปแล้ว
นี่มาหูนี่ครับเห็นไหม โยกอยู่นั่นครับนั่น นั่นนั่นเนาะครับพี่น้องครับนั่นหัวหนูขึ้นแล้วเห็นไหมนั่น
โอ้เอาดังขึ้นแล้ว
พี่น้องเห็นดังหนูป่ะครับ
มันมันโดดเลย
โอ้โดดแล้วมันเห็นคน
เออ
เห็นไหมครับนี่ดังหนูครับขาวๆนี่
โอ้หมูกูไปหอดใส่เนาะสามสี่ตัวแรงกูไปหมด มุดลงเลย
โอ้ย
เอาไปเบิ้ง
อยู่มองเก้านั่นละ
ไปบ่มีแบบใส่หน่อยเลยมีแต่ใส่บิ๊กเบิ้ลเลย
ได้ดอก ผมลงมาอยู่นี่ล่ะ
อ่า หนูตัวนี้บ่เสร็จดอกมัน
อยู่นั่นเห็นบ่
หูมันเสื่อมกันเบิดเลย
นี่นี่เจ้าโดอยู่นี่
ฮะ
อีกนี่
ตัวด้วยกันละท่านตัวด้วยกันละ
อ๋อ บ่ฮู้ละ
ตัวด้วยกันละทางนี้มันนิ่งแล้วเด้
มันวนไปวนมาอยู่
อืม
เอาเสียมาสับเอามันมันมันถอยบ่ออกแล้ว
ตอนนี้ได้ทั้งเบิดสี่หนูนะครับเด้อตอนนี้ได้ทั้งเบิดสี่หนูครับ มีแต่ใส่ไง
มันนี่คือสิบ่ออกมันนี่คือสิโผล่หายใจอยู่
จิ้มเลย เอาละครับพี่น้องครับเอาละจิ้ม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 งัดงัดมันขึ้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจิ้มงัดอย่าจกมันขบเดี๋ยวก่อน
มันนี่นี่มันหูใหญ่เหรอ นี่มันหูน้ำใหญ่นี่
เดี๋ยว เอาเสียมมางัดเลยมันสิบ่ได้มันสิใต้ข้างหู
บ่บ่ไปอย่างเนาะมันมันมีหูขึ้นนั่นดิไหมล่ะ นิ่ง
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
เอาไม้เอาไม้สุหางเอาไม้สุหางต้อง
มาบ่คนขยับอยู่นี่ลบ
ตัว
ขยับอยู่นี่ลบอยู่นี่
ฮะ
แม่เลย
ตัวแม่ตัวใหญ่กว่าหมู
นี่ว่าขยับลบ
ว่าหูดีเลยหูดี
ใส่
เห็นพอที่อามก็เลยรวยลง อ๋อเห็นไข่นี่ล่ะ
ตัวเดียวเนี่ยเรียนรุ่นไปวนมาจากมือ
อืมตัวกันเลย อันนี้มาหูเก่า มามาหูเก่ามาหูน้ำลายนี่ ยังขยับอยู่ครับยังขยับอยู่ครับหาหูออก โอ้ขึ้นขึ้นนี่ลุงต้องครับ
นั่นแหละ
เฮ้ยลุงต้องยังไม่จัดเลย
จับเลย
คนละโตคนละโตคนละโต
คนละตัวนี่หัวนี่
เอาถึงหัวไปยัง
มันเอาดังขึ้นซื้อ
โอ้ไปในหูน้ำ
เหมือนว่าตัวใหญ่มาดังก็ถือตัวเดียวกันนี่แหละ
น้ำ ไหลกลัวไปหัวอยู่ น้ำไหลดิดๆว่ากลัวจะดู หูดัง
อยู่ไม่ได้รัก
นี่ขยับขยับแล้วครับนี่
ใต้หูหลาย
นะขยับนี่มาหูใหญ่เขานี่มาหูใหญ่เขานี่
นี่อยู่อยู่เดียวเดียว
ลุงต้องมาหูใหญ่นี่เอาไม้เอาไม้จิ้มดากเลย
เอาเสียมาไอ้เพียมจังสิได้
ที่หัวโปอยู่ดิ
เอาไม้จิ้มดากเอาแล่รถ นี่หนูหนูยังขยับอยู่ครับพี่น้องครับ
ปีปีปีก็ขึ้นปีแล้วมันนี่แล้ว
แมนแมนอยู่เด้อ
แอน
เออแม่ทางลุงกระหยาดอยู่ในเงาไม้ครับ
แต่ว่าหูใหญ่เงาใหญ่ก็คือบ้าคือบ้าอยู่ในน้ำ
นี่หูนี่ลุงกระหยาดดีแห้งๆนะ
แห้งอยู่
<laughs>
หายใจก๊อกก๊อกก๊อกอยู่
มาท่านโพ
หายใจอยู่ อยู่อยู่นี่ละ เออมามาสิ
น้ำขยับอยู่ครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่
เราดังมันขึ้นหายใจอยู่
แต่บ่บ่หูว่าขึ้นจุดใด
หายใจอยู่ ไป
กูอยากจะจบ
โอ้ บ่ดีอยู่นี่หูใหญ่ยังดีอยู่นี่
น้ำยุบดิ
กูจกกระเทียมเหรอ
ยุบแล้วทีนี้
เอ้า
เสียเลย
กูจกกระเทียมมัน
เมื่อผมจกกระเสียมละ
กระเทียมกระจก
ตายแล้ว นู่น
มันขึ้นในสายยางบ่ได้บ่เสียไปผิดตีนนี่
บ่
ไปผิดไปฆ่าสายยาง
อยู่หันละ
สองตัวเลย
ตัวเดียวตัวเดียว
สองตัว สองตัวตัวใหญ่ตัวตัวหนึ่งตัวใหญ่ละ
แต่ว่าน้ำหัวคือบุกหัว
เอามาใส่หนีเว้ย เอามาใส่หนีไว้คิด
โอ้เรามันขึ้นหูสายยางล่ะมันขึ้นบ่ได้
เอาวันนี้มันทังไปเลยบ่จิต
โอเคไปลองครับตอนนี้นิ่งไปแล้วครับ
อ๋อ มันตายมันตายอยู่หันบุหมองน้ำ
ก็น่าสิไปทางเขาแล้วครับเด้อสำหรับหนูตัวนี้ครับ
มันตายบุหมองน้ำมันจะบุหมองน้ำ
ได้เบิ่งทุกตัวบ่อันที่มันแล่นออกอะ
ได้เบิดสี่
ได้เบิ่งบ่
นี่หรอบ่
สี่ตัว
อ่าตอนนี้ได้สี่หนู
เอาตีตัวหนึ่งมาอุดตีตัวหนึ่งอันนั้นตีตีหนึ่ง
เดี๋ยวหาหกเอาอันใดอีกอันนี้บอก
เอาขึ้นเลยหอยหู
นั่นล่ะอีกซุงซุงหนึ่งกันอยู่ในไฟ
หอยหู หอยหู
มืออยู่กันนี่ละอยู่กัน เอาเต็มหมดแล้วเว้ย
อ่าแล้วใส่เต็มเต็มให้มาตุ้งเลยอุ้ยคลิปใหญ่แท้นี่เอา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 เมียนแน่นี่เมียนแน่นี่
เอาก็อีกเนี่ยขายตัวที่สองตัวนั้นก็ตัดหัวที่หมดเลย
เมียนเมียนแน่เมียนแน่ โอ้มีตัวใหญ่เลย
เอาใส่ลูกฝาไว้
น้อยแสดงว่ามีหนูนี่น้ำพุทธลานลง
ฮะ
ว่าหันน้ำเต็มเลยน้ำลานลง
มันจะมีหลายแท้
แสดงว่ามีหนูหันเต็มมาเลย
อ่าเมื่อกี้พนะน้ำลั่นครับ
ว่าหันว่าหันว่าหันว่าว่าหันน้ำมันเต็มมาเลย
อืม
ได้กันจำ
อันนั้นมันนิ่งๆแล้วแม่นแล้วละไปตั้งเขาละ
แล้วก็จะ
อ่าค่อยขุดเอาทีหลัง
ลงก็ได้ลงมาเลย
หูน่าสิบ่ใกล้ครับเพอเต็มเร็วเร็ว หูที่เฮาได้หนูนะครับ เอาน้ำเต็มแล้วครับหูนี้นะครับเด้อมาเบิ่งครับว่าสิมีหนูบ่
ตัวใหญ่สำไรตัวเดียวนี่ละเดี๋ยวตัวปลาหลูปลาหูอยู่ลิ้น
อย่างนอนน้ำเต็มมันลันลงมันลั่นบ่
วันวันนี้คือจะบ่บ่บก
อืมบ่บ่ฮอดดิน
โอ้ดีด้วยบ่
บ่มีขยับครับอันนี้คือบ่มีหนูเด้อครับ
คงไปอยู่บนเดียวบ่
นั่นที่สูงไงมันมองไฟ
อืม
เดี๋ยวนี้อันนี้ว่าให้มันเต็มเบิดอยู่หูวันมันหูปองปองเป็นแปงให้เต็มจรอจะเลไว้คืออันนั้น
เราต้องหาหูแป้วมันคือว่าหันนั่นอย่าไปตอกในหูข่อย หมองไหนที่มันมีแป้วมันแลนดีนะ
เดี๋ยวนี้ยัง
โอเคครับพี่น้องครับโซนนี้
มันขึ้นมาหอยได้ยกโตมันได้มันก็บ่
ขนาดซิมีครับเมื่อกี้น่าจะขยับอีหยังสักอย่างครับพอแม่นหนู
ยกเบิ่งยกเบิ่งมันบ่ตายแล้วปานนี้ก็เป็นบ่อันนี้กันมันดี มันนำอยู่
นั่นแหละอันนี้เสานะ สายมันบ่ถึง
นั่นละหนูอยู่หันเราไปจบกันเดียว
น้ำน้ำเต็มนี่
นี่คือหาหมด หูมันหู
เอาใส่หูคุยก็ได้หูคุยหูไม่มึงไม่ต้อง
ไอ้หูเว้ย
แต่เธอนั้นมันแนมอย่างแห้ง
เว้ยกูจบ
นั่นเด็ได้แล้วนั่น
ไม่เห็นหนู
เอา
ล่างออกล่างออกวะ
นั่นครับพี่น้องครับเกือบคืนเรา
ตายอยู่กันนั่นละ จบเบิ้ง
ตัวนี้ละหนึ่งหันมาง่อย
ว่ายังอยู่โซ่
แต่ตัวใหญ่นั่น
เดี๋ยวจะให้ปนว่าตัวใหญ่คือตัวซ้ำนี่
หายหาย
สองโซ่ครับสองโซ่
หาบางหมดน้ำยุบลงข้างนอก มันแนมบ่ออกเลย นั่นละนั่นนั่นบ่ ลงบ่ คนสงสัยว่าเป็นหนูสองตัวครับแต่ในหูน่ะ
เปรี้ยวมันมันยักยักอยู่
ใกล้เสียแล้วหอย ไหนลูกข่าวคุณบอกนี่
แนะนำคือยังไปอยู่เลยนี่
ร่างเก่ง แรงเก่ง ช่วยน้ำแล้วห้าลาเอ้ย
นั่นมาแล้ว
เอาเนี่ยไหลมาเนี่ย
คุยนี่แถวนี้ไงให้ไหนคุยแถวนี้ มันยังหาหูกอกบ่ได้
สอบผู้สอบผู้หลวงก็ไม่เชื่อ
เดี๋ยวพี่น้องครับหูแถวนี้หลายหลายนะครับแต่มัน
เกี่ยวเกี่ยวสายไหมเด้อสายเด้อเออเกี่ยวเกี่ยวอ้อมผมไหมไหม
มันมันกอกบ่ได้เลย
นี่ นี่สิถึง
นี่นี่เพื่อนนี่กำลังอยู่
เดี๋ยวแถวนี้มีน้ำมาบ่
รู้บ่ครับ ให้เห็นเบิดที่หูแล้วน้องๆนี่ครับมันก็
พับพับพับเอาเดี๋ยวปริญญาน่ะ
หูมันถมเบิดเนาะมันแนมบ่ออกเลย
เร็วๆเนี่ย
หอยอยู่นี่ล่ะ
เออ ลงอยู่ครับหูนี่ลงครับ หนูยังสิได้ไปอยู่ในหูเดียวเบิดสุโตแต่ครับนี่บ่แบ่งกันอยู่
มันอยู่ด้วยกันหลายสิ
เออไม่ตัวใหญ่อยู่ด้วยกันหมดแล้วเด้อ
มันหอนว่ามันถอนกัน
หูหลายจะหลายบ่ เอาเสียบเลยลูกพี่
เป็นหนูคั่วครับ
ลูกพี่นะเสียบมัน
หนูคั่วใหญ่ นะครับลูกเพิ่นใหญ่แล้ว เอาหูนี่ลงเด้อครับเด้อน้ำลงอย่างแห้งเลยครับ
มันเรื่องสิไหลทะหุ่นไปเด้อ
น่าจะเป็นหูหลักอีกเช่นครับ
ว่าน้ำลงแห้ง โอ้ลงแห้งเดี๋ยวนะ
หันไปเบิ่ง
ไปสุดเบียงกันไปหอดใส่
บ่หอยมีตัวเดียว
แล้วมันมีข้อโต้เนาะ
เดี๋ยวเฝ้าแล้วครับเด้อรอรอเบิ่งแค่สัญญาณครับมองพ่อใหญ่ครับ รอเบิ่งแค่สัญญาณ ถ้ามีเดี๋ยวสิพาเบิ่งครับ
เราคันหอยหอยอยู่นี่ละนู่น
เดี๋ยวไก่บ่สวงนะ
ถือว่าบ่ได้ยากแห้งครับยากแต่ตอนตั้งสายตอนเอาสายมาเท่านั้นเองครับ ส่วนกล่องนี้บ่ยากเลย เพราะว่าใส่น้ำจุดเดียวครับแม่นๆเลยครับ
ได้สวงเนาะ
<laughs> เกือบแล้วตัวตัวลุงอ้างนี่ <laughs> มันถึงได้เซฟได้มัน <laughs> หนูแรงเขาพุ่มใหม่นิดหน่อยครับเบิ่นผมไปแค่ แล่นออกจากหูหนูก็น่าสิงงครับแต่ก่อนอยู่คือยังงงหก
ปั่นเอานี่ไปกิน
ออกมาจากหูคือยัง เป็นแป้น เออเป็นเป็นดำๆไปเบิดเลยสิว่าติ
เอา
ใกล้เพิ่นพุ่นเนาะ
ปลาหูนี่ก็ยังเอาอีหลีแท้ แม่น้ำไหลลงให้น้ำเบิดแล้วบ่
ไปหน้าบ่มี
บ่มีท่าทีว่าสิเต็มเลยครับน่าจะเป็นหูหลักไงเลย ถ้ามันลวงสันบ่มีหนูมันลวงลวงต้องน้ำไหลเถอะ
ตาข้าวอยู่น้ำบ่อ ไปกันเลย เดี๋ยวจะ เราเอาจากนี้ ว่าพอเลยเอาละเอาละ
อยู่ให้มันหมด
เออแต่อันนั้นเดียวเดี๋ยวมันเต็มเดียวอยู่
อืมให้มันเต็มมาเบิ่งบัดนี้
มันเต็มมันก่อน
ตัวเดียวนั่นนะเขาก็ว่าตัวเดียว
ยังมือบ่ดอกบ่
ตัวเดียวตัวเดียว
ดังดังดัง
นี่ถึงไปกูน้ำมันด้วยนี่เลย
หมอถึงน้ำหมอกระหลอบลงซื่อ
ว่าเราจะหูนี่บ่เต็มบ่เดียวนี่
นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอรออีกจากหูนะครับเด้อ
ก็ย่อ
จังสิสรุปได้ครับ
เอาบ่
เอา
ไอ้เถือถิ่มสะถิ่มสะหลาย
ที่ใส่
ผู้
บ่หาไปหาสองเทียแล้วเออเขาว่าเอามาเอามาถามไอ้เทียมที
เดี๋ยวรู้อ่ะมาทะลุกันอยู่น้ำมันไหลอยู่น่ะแสดงว่าบ่มีหยังค่ะ
ก็จงสอดกันแล้วหันไปเบิ่งสิ
มีหูไป
เลี้ยงเขาไปน้ำเลย
ขามันอ่อน
สายอ่อนที
น้ำบ่เต็มถุงเนาะ
ปวดสองตัว
เนี่ย ยังจะจังหำดำเดี๋ยวว่าจิต
นี่สิเต็มมาล้างน้ำก็แห้ง
ไอ้ได้หรอบ่ มันไปขึ้นหูใดแน่กัน
อ้อ อ้อมละ มันต้องขึ้นอยู่
บาดไม่จะน้อยเบิ่ง
เอาครับพี่น้องครับน้ำไปหูใดแน่ครับน้ำหูหลักมันมีตาที่ว่าสิเต็มอยู่ แต่หูอื่นบ่มี
ผมอะไรก็ไม่ได้ แม่บัวเลยรถแพ้เลยบ่เต็มดอก
โอ้ยมันบ่ได้ไปเก็บง่ายเลยมันก็เต็มหูใหญ่มันก็ซึม
บ่ข่อยบ่ว่า
อืม
บ่เต็มง่ายไก่มันหัวบ่เต็มง่าย
เราต้องเอา เราต้องเอาให้เต็มได้เลย
อย่ามันอย่ามันดุดเท่าล่ะ
หูหลาย
ไปลงติดดิน แน่เจ้าเฝ้าตีล่ะ ฟ้าลายยังไม่แพ้หำนั่น
<laughs> มันจะขึ้นเร็วได้ปะเนี่ย
ตัวนั้นตัวนั้นยังขึ้นเร็วเถอะ เทเทน้ำออกรูดัดรูดัดเลยเนาะ
หูมันตื่น
มันมาถึง
น้ำให้มันบ่ให้มันเสมอเสมอให้มันเลื่อนออก อ่ามันอันนี้อยู่
หาหนู
มันก็หูมันเบิดละตัวนึง
เอาอีหยังคือยังบ่ไปบ่มาเลยแนวใด ที่จริงหนูเป็นตาอยู่หูนี่นะครับเนาะเป็นตาอยู่หูนี่หูที่ลึกกว่าหมู่หูที่ไกลกว่าหมู่ บ่แม่นครับไปอยู่ใจกลางโพนตื้นๆครับ มื้อนี้ก็อากาศเป็นใจอยู่เด้ครับ มื้อนี้ถือว่าอากาศเป็นใจเด้อครับเด้อทั้งมีฮอดมีฮอด อัน ห่มมีฮอดลมพร้อมบัดนี้ อ่าถือว่าเป็นใจอยู่ สบายสบายอยู่ครับ อ่าน้ำทางพะไยขึ้นแล้วครับน้ำมาตั้งพี่นะครับเด้อ อาจจะเสื่อมกันเบิดเลย นี่มาถึงพะไยแล้วครับ
น้ำไปบุญหรือบ่
อืมน้ำน้ำหูด้วยกัน สิบ่แถมอีกต้นนะบ่
มันก็เต็มซ้ำนี่ละมันก็ไปเรื่อยๆ
หนูเรื่องเดี๋ยวพ่อพี่น้อง
เออยังอยู่ในหูเดียวแต่
ถึงกระถึงโพด
บ่แม่นมันเอิ้นประชุมบ่
เอิ้นประชุม
แต่ไฟใหม่มันเอิ้นประชุมเลย
<laughs> ไฟใหม่เอิ้นประชุม
เออเอิ้นประชุมครับ
<laughs>
เออหัวใหญ่จังซี่เฮาหาอ้วนเลย
เหตุการณ์ฉุกเฉินด้วยมื้อนี้ว่ะ
เออเอิ้นประชุมกันเลยไปอยู่หม้องเดียวกันเบิดเลย
มันหลักมันขึ้นมาเลย
หูมันอยู่
พี่น้ำออกพี่แล้วเว้ย
อ้าวอ้าวกำลังล้นครับกำลังล้น
เลย เอาเสียมแทงโลด
อ่าเราลุ้นมาครับพี่น้องครับว่าสิได้ตื้มอีกบ่จักโตครับ หูใหญ่เหลือครับสิบ่แถมแน่บ่
เพียงใส่ดีๆเดี๋ยวสิขุดออกก่อน
นั่นนั่นน้ำยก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 ยกแล้ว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 
โยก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 น้ำโยกน้ำโยก บ่บ่บ่ขุดบ่ขุดมันดิ้นอยู่
บ่แม่นไว้นี่นี่โยกอยู่นี่ นี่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 โยกโยกอยู่นี่
นี่เห็นบ่มันดิ้นนะสายอยู่นี่
เออนี่ดิยังยังโยกอยู่หูนี่
บ่ขุดบ่ขุดบ่แม่น เห็นบ่นั่น มันขึ้นจึกจึกเลยเลยครับ
นี่โอ้ย
อ๋อเพิ่นจะอัดออกกันนั่น
นี่คนอาบน้ำ
เออ เอาลองเบิ่ง
น้อยบ่อยน้อยหน่อยมันแปลกๆบ่เห็นมัน
มันแปลกๆอ่ะนี่
เออ
อันนั้นบ่ทันตั้มมันแปลกๆอยู่แหม
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มีอยู่ครับเปอร์เซ็นต์มีเคลื่อนนะครับนี่ถึงสิโยกบ่แห้งแต่มันก็โยกครับ
นี่เถอะ
ก็เลยป้อนขาพระท่านหูหนูเห็นพวกนี้สวน
งัดมันไปไหลไปเรื่อยๆซึมไปเรื่อยๆหูมันเชื่อมกันดิ
น่าที่เสื่อมกันเบิดเลยครับพี่น้องครับมาตั้งปีทางขวาอีกครับนี่ น่าที่เสื่อมมาใกล้เติบอยู่ น้ำยังใส่ด้นปานนี้บ่ทัน
ไม่ยังโคตรโคตรแน่สิ
กำลังกำลังขึ้น
โคตรถึงผู้เดียวกันเหรอ
นี่มันจะคุยรู้ล่ะ
อืม
แต่คู่มันอยู่ไหน ไว้เท่
เราเป็นนะครับก็ เอาเป็นว่ามีประมาณนี้นะครับเนาะนะครับขออนุญาตกลับบ้านมาแบบด่วนๆเลยครับอากาศร้อนแห้งครับสู่บ่ไหว ครับยืนในแดดด้นกับบ่ได้เด้อครับ แดดเพิ่นก็บ่ค่อยแห้งดอกแต่ความอบอ้าวเพิ่นก็ยังมีคือเก่าอยู่ นะครับมันแห้งแล้งแห้ง นะครับก็สรุปผลงานเลยก็คือเป็นหนู ใส่ เป็นหนูขั้วเดียวครับบ่มีตัวใหญ่เด้อครับเด้อเป็นหนูสาวหนูบ่าวเบิดเลยนะครับบ่เห็นตัวใหญ่ อ่าทีมงานว่าเห็นตัวหนึ่งที่ว่าใหญ่ๆงามๆแล้วแวบๆ แต่ก็เอาบ่ได้ครับ ขนาดที่เป็นตัวใหญ่ตัวนั้นล่ะ อืม แต่กันว่าได้ตัวใหญ่มากก็บ่เห็นมีตัวใหญ่พ่อตัว เป็นใส่ด้วยกันเบิดเลยครับเห็นบ่ อ่าครับ เอาไม้เดียวก็ได้ก็คือพอเลยจริงๆทีมงานมีไม้แนมไว้ตั้งสองสามไม้พุ่นเลยครับ ก็บ่คิดว่าสิได้ถึงขนาดนี้นะครับเนาะ ก็เลยได้ซ้ำหาต้นกับพอกินแล้วครับก็พอละเดี๋ยวไว้มือใหม่เดี๋ยวเราไปลุยกันใหม่ครับอีกสองไม้ที่เหลือ ครับแนมไว้ก็ดีแล้วล่ะครับนี่ไม้สำรอง อ่าเอาเป็นว่ามื้อนี้ได้พอกินนะครับเนาะหาแต้มครับงามๆสำหรับอาหารปลาของเฮามื้อนี้ครับ
เอาไปเนี่ยปักกิ่ง
เอาเดี๋ยวพูด
คุณต้น
มามาคุณครูมา
อืมมองจบมันสิได้หลาย
สนก็ไม่
ใกล้ละใกล้
ใกล้ก็ใกล้
หมูจุดน้ำเขียว
กูเดี๋ยวมันอิ่มลูก
น้ำน้ำมันบกกบกว่าปีเท่าเอาเด้
กูที่เขา
เอ้า
ปลาแถว
เนี่ยคือบ่เอาไอ้อันร่อง ก็ยอ
บ่บ่เอาละบ่เอาละ
ถ้าเราออกหูแล้วเราวะ
พอละพอละพอละมันบ่ได้
นะครับพี่น้องครับแซ่บๆครับ
อ่า
อืม เมนูเพิ่น
ก็บ่ใส่นี่พ่อเม็ดดอก น้ำน้อยตัวเว้ยทำยามจะตัง
ขัว
นี่แหละหนูหนูนาแรง
มันบ่มีน้ำ
อ่ามันก็ขาดนน้อยน้ำน้อยสิละ
น้อยโพดน้ำ
ได้ยำไข่มดแดงได้ ออมนะครับแล้วก็ได้ตำ หนูใส่บงวง นะครับเมนูหลักๆเฮาแหละครับนี่
นี่ตั้มเสียมือ
สีสีจับดีแฮงบ่เป็นนะ สียังจับ
มดแดงกับน้องอยู่ใกล้นี่มันยังไม่ค่อยสด
มันดี เอา
นี่ ขนาดถึงคะแนนนี่ตั้มนี่
เมื่อถอกหนูง่ายกับถอกง่ายง่าย
คือเข้มกว่าที่มองหันวะ
เอาน้ำลงหมดเลย
มันเพิ่งออกฤทธิ์เนาะ
เป็นบางหม่องบ่
แบบหม่องที่
อืม
สมบ่มีเลยไม่ใช่เข้ม
อันน่ะเอาไปอันนั้นห่อ
เป็นทอดไข่ เป็นทอดไข่เจ้าของเลยหยิบเบิ่งคำหนึ่งเนาะ
อย่าปากนะ
หยิบเบิ่งคำหนึ่งเจ้าของก็เลยจงไว้ทอดไข่สองหน่วย แต่ก็มากินให้เบิด แซ่บดีกว่า
อืม บ่ค่อยเผ็ด
เจ้าดีกว่า
แดงเป็นสีบ่เผ็ด
กับบ่ยานนะตัวอันนั้น
แม่เตาเตากินเตา
พระเจ้าเราถึงบ่ล่ะ
รับแล้วบ่
พระเจ้าเราถึงบ่นี่
ของพวก
มันร้อนนี่ก็บุกเรื่องนู้นมันร้อน
เงินมาเฮียนหาทุ่มบ่มคืน
ตีบ้อนมาเตา
ที่เลี้ยงดิ
เรื่องน้องเขานักกีฬา
มันจะไม่มีนี่
นี่ตายถึงเรื่องพระเจ้าเด้อ
งานเตะมาไม่ได้กิน
ข้าเจ้าจับไปสองตู้
มากินจังซี่ก็บ่ดีแหละ หมู่สิบห้าจากเขาได้มากินนำบ่เนาะ
เขาว่าแล้วเขาประกาศอยู่
ก็แม่นไปข่อยข่อยก็บ่มากันเลย แบ่งกันได้หรอ
แบ่งกันไปดีกว่า
แบ่งไปให้เขากินดีกว่า
หมู่สิบห้าหมู่สิบหก
มันตกลงกันเองเนาะ
ไปดอกมาเดี๋ยวเอาหน่อย นี่ของเต้าดีทุกคน
กันยิงแดงไม่ดีคือกัน
เขาเขาไปซุ่มกันแล้ว
แดงเป็นจะเผ็ดหน่อยเนาะแซ่บเนาะ
อืม
เออ
เขาประชุมเขาตกลงกันตัว
บักพริกลาพระเจ้าบักพริกลา เดี๋ยวยามเผ็ดมันหลายแห้ง
เอาน้ำอยากมันขึ้นเขาเอาน้ำใส่นี่
แม่น แม่นแม่น
อันนี้มันจ้างเอาน้ำใส่ดีเนาะ อืมดีกว่า
กันไม่ได้ที
อืม
อืม
บ่กินบ่ตับ
ให้กินได้หยังบ่ได้บ่ได้พักโต
เดี๋ยว ไอ้กูบ่ตีมันจะ
ตีกับบ่ดี
สีของกูกูเห็นแต่ร่องทองร้อยเงินเงิน
เรื่องน้อย เดี๋ยวเรา
เออเตะแห้งหมดเลย
เดี๋ยวเตะก็เลยแต่รองเท้าขวมหัวเด็กกับรองเท้ามาแต่ข่อยบ่ถือข่อยที่ล่าบ่ถือข่อย
ห่วย
คือบ่
เที่ยวกำลังจะ
มันก็แน่นอยู่นะมันสิรุนมันบ่
เที่ยวกำลังจะก้มกำลังจะก้มอยู่เจ้าของ
บ่กอหยังเลยเด้ เออมันสิรุนบ่กอหยังเลย
จับ
ถ้าแม่นแค่แม่นถึงหนูก็กลางนี่โต๊ะไหหน้าพุ่นน่ะหนู
เหยียบหนูอยู่
ตำเต
บ่ถือใครเลยมันจะมาตาย
ได้เดี๋ยวมันผมรอดไปหาลูกอ้ำมาเลย
อืม
เดี๋ยวจังเลยเดี๋ยวจังเลยเด้
ตายตลอดเลย
บ่ถือข่อย
อืม
ถือเต็มเต็มเลย จะมาตายคาตีน
เตะก็เตะให้หมดเลย
ถึงไปขอบสนามบอลเขากี่ทีม กี่ทีมหมดพันเลย
มันแลน มางามๆมาซื้อมันหาของเลย
เตะตั้งหนาแล้วพันแห้งตัว
อืม
ถือฟงเก็ด
โอ้มาแป้นไปตุน โอ้มันขึ้นคือหกแท้ ออกมายังเว้นแป้นจะเปล่าเลย
แม่กินเลยหน่อยเนาะ
มันจะเอาไฟบ่ตื่นออกมา
หมอขึ้นไปเลยหมอว่าให้ให้
แต่แม่ร่มแต่แม่ร่มหัวพุด
ให้ยาอยู่ให้หมอที่เนาะ
แต่แม่ร่มหัวพุดคือของเยวันทองมาหมู่บ้านแต่แม่บักโจ้นี่นะ ขอยานแต่ถ้าเขาได้หายอยู่ มันหอบเขาเฮียนเยวันทองว่านนี่เอ้ยเป็นอาทิตย์ที่แลน มันหอบกับเพียงขึ้นจั่วแป๊ดขึ้น เอาใจหน้าหมอโจ้
ของนี่จ้างทุกอย่าง เนาะ นึงมันแดงมันเข้มบ่ ของบาจีก็จ้างจ้าง
พอดีดี
ของหยอยังจ้างอยู่
พอดีมันมาแรงพอดีดี
ว่า
อือ
เข้มแท้บ่
ก็เบิ่ง
พอดี
อืมกำลังแซ่บเลย จ้างจ้างเลย
บางทีก็ตำต้มมะกล้วยกิน มึงเฮ็ดบ่เป็นมึงก็บ่บอกกูเฮ็ด
คือบ่อันนี้ผัดนอนตากแดด แดดมันมาหอนว่ะ
รุ่นเตามันจะแดดอย่างนี้คน
มันลูกเต่า
แล้วอายจังน้องว่าแต่ว่ามาขันได้มาโป้งหัวลงแม่บ่ได้ฮู้ร้อนฮู้หนาว ฮู้แดดฮู้ฝน
ผมก็หอดม่วงได้เป็นว่า ผู้ศึกษาตามผิดเด้เหรอ
เฮ้ยเต้า ฮู้ร้อนฮู้หนาว
แต่ตัวใจเสียเนาะเขา